สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้มานำเสนอแนวทางของหลวงพ่อปากแดงนะคะ งวดประจำวันที่สองมกราคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เลขน้ำตาเทียนค่ะงวดนี้เด่นสามตัวมีเจ็ด สี่ ห้านะคะ ล่างสุดเลยตรงนี้หก หก สาม หก มีหลักมีสาม หก สาม สี่ สาม แปด สี่ หก สี่ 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 แปดค่ะงวดนี้ของหลวงพ่อปากแดงค่ะ งวดที่แล้วเด่นสามตัว ไปลงล่างหนึ่งเฉยออกสองหนึ่งเนาะ บนไม่ติดนะคะหลุดบนนะแต่ข้างล่างยังมีหก ตัวเด่นมาให้เห็นนะคะ แต่ว่าไม่มีหกสามนะคะอ่าประมาณนี้ค่ะงวดที่แล้วหลุด ดูแนวทางเขาก่อน ปากกาฉันอยู่ไหน ย้อนหลังของเขาก็เข้าดีเหมือนกัน ถ้าเขาหลุดเขาจะต้องเข้าเคยหลุดสองงวดแล้วแล้วนะคะ แปด หก สาม หลุดนะคะ ต่อไป สอง หก แปด เจ็ด สี่ ห้าจะมาไหม งวดแรกของปีใหม่ ดูข้างในเล่มกันค่ะ สามหกงวดนี้นะไม่บอกงวดก่อนเนาะสามหก อ่าหน้านี้ค่ะตัวเลขใหญ่ชอบมากเลย เลขหลวงพ่อให้เด่นแปดครั้งงวดนี้มีแปด สี่ แปด ศูนย์ ชุดสวยมีห้า แปด สี่นะคะล่างสี่นะคะสี่ หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ค่ะ ดังเหมือนกันนะสี่เก้าเนี่ยเลขเซียมซีงวดนี้ เซียมซีงวดนี้เด่นมีหนึ่ง เจ็ด สอง หก สามนะคะเน้นหนึ่งกับสามนะ มีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด สาม หก สาม ศูนย์นะคะเม็ดเดียวค่ะสี่ สาม เจ็ดค่ะ ล่างสี่ตัวมาสองตัวมีสอง ศูนย์ แปด เจ็ด เน้นสองกับแปดนะคะ มีสอง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หกค่ะ ฝั่งนี้เรียกพระอาจารย์งวดนี้ เน้นหนึ่งกับแปดเหมือนกันค่ะ มีหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ สามตัวเจ็ดหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่ค่ะ เลขรางวัลท้ายสองตัวให้แปดเก้าแปดห้าแปดเจ็ดแปดหกค่ะ อ่า งวดที่แล้วหลุดมาเลยนะคะไม่เข้านะ ถ้าไม่เข้า แอดจะไม่เทียบให้ดูนะคะถ้าไม่เข้าจะเทียบให้แค่หน้าที่เข้า อ่าหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะเลขหุ้นลาวฮานอยค่ะ วี ไอ พี ค่ะ อ่าฝั่งนี้เลขน้ำตาเทียนงวดนี้ของเขา เลขน้ำตาเทียนเจ็ดสี่ห้าค่ะ เน้นก็จะมีห้าหกเจ็ดสี่สี่ศูนย์สี่แปดค่ะ ตัวเน้น สามตัวก็เจ็ดห้าหก ถ้าหน้าปกไม่เข้า ตัวในเล่มเขาก็ไม่เข้านะคะ เขาให้หนึ่งหนึ่งแล้วไม่ใช่สองหนึ่งเนาะ อ่าพ่อกาแม่กางวดนี้ พ่อกาให้สี่นะคะเด่นสี่นะคะสี่สองสี่สามสี่หนึ่งสี่แปดค่ะสามตัวเจ็ดสี่สองเก้าสี่แปดค่ะแม่กาให้แปดนะคะ แปดสองแปดห้าแปดแปดแปดสามแปดเก้าแปดเจ็ดค่ะ งวดที่แล้วแม่กาน่าจะเข้าอ่า แม่กาเน้นให้ที่สามนะคะงวดที่แล้ว ออกหกสามให้สามหกนะคะถือว่าเข้านะ ประมาณนี้ค่ะ อืมเจ้าที่เจ้าทางเด่นสองกับแปดค่ะงวดนี้ มีสองสองสองหนึ่ง แปดสองแปดหนึ่งสามสองสองแปดสี่แปดหนึ่งค่ะ มีเข้าไหมงวดที่แล้ว ให้เก้าสามให้หกสามอ่ะแคปได้แคปค่ะหน้านี้ตัวหนังสือเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์จ้า อีกหน้าหนึ่ง เลขเด็ดชูสี สูตรเด็ดแม่ชูสีค่ะหน้านี้เจ๋งสูตรให้หนึ่งชุดไม่อยู่ศูนย์นะจ๊ะ อาจารย์ทรงพลให้รวยสามตัวมาตัวงวดนี้ค่ะ ป๋าจัดให้สี่หนึ่งแปดวิเคราะห์เลขสามตัวมาตัวล่างมีสูตรแปด แปดศูนย์สองนะคะ บางทีก็เข้าบางทีก็หลุดนะคะ อืมงวดที่แล้วไม่เข้านะ บนไม่เข้าล่างเป็นสามตัวข้างล่างมาติดที่ล่างนะคะไม่ติดสามตัวบนเนาะ มี แม่ชูศรีให้เข้าสามหกออกหกสาม อ่าหน้านี้สอบางใหญ่ค่ะ งวดนี้เด่นแปดเจ็ดสองเก้าค่ะสอบางใหญ่อาจารย์สอบางใหญ่เน้นเจ็ดห้าสองห้าเก้าสี่เด็ดขาดแปดสี่ค่ะ เน้นน้อยชี้โชค มีหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าค่ะ สอบางใหญ่งวดที่แล้วให้เข้าหกสามนะคะ เขามีหกกับสามด้วยนะตัวเด่นเขาอ่า อ่าประมาณนี้จ้าจบการบรรยายหนังสือ หลวงพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ